สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทักทายพี่น้องค่ะ วันนี้สาวอิ๋วก็จะมาอัปเดต ต้นถั่วเนาะถั่ว ที่สาวอิ๋วเคยลงคลิปไปก่อนหน้านั้น ที่ว่าเขามีเพลี้ยหลายๆเนาะพี่น้อง สาวอิ๋วก็ไปดูวิธีกำจัดเพลี้ยจาก ช่องช่องหนึ่งมาเพิ่นบอกว่าให้เอาอ่า ขี้เถ้าเนาะขี้เถ้าผสมน้ำ แล้วก็ฉีดพ่นทุกวัน สาวอิ๋วก็เฮ็ดอยู่ประมาณสองถึงสามเทื่อนี่ล่ะพี่น้อง แล้วหลังจากนั้น อิ๋วก็ไม่ได้ไม่ได้ฉีดเลย เพราะว่าฝนตกเนาะ แต่เขาก็ ใหญ่เร็วแฮงพี่น้อง ใหญ่เร็วแฮงเผลอประมาณสี่ห้ามื้อ พุ่น ขึ้นข้างขึ้นเครือเรียบร้อย เป็นหน่วยแล้ว แล้วก็อาการที่ว่ามี มีเพลี้ยมีอะไรก็ บ่ค่อยมีแล้วพี่น้องก็เหลือนิดหน่อยเนาะ เนี่ย ก็เหลือนิดหน่อย อันนี้ก็เป็นหน่วยเขาเด้นี่ นี่เห็นบ่ เริ่มเป็น หน่วยแล้ว ออกดอกหลายอยู่พี่น้องนู่น เริ่มเป็นดอกเป็นหน่วยแล้ว แล้วก็จะมาดูทาง ต้นถั่ว ถั่วแปบ อันนี้ถั่วแปบ ถั่วแปบนี่ยังไม่ได้ เป็นดอกเด้อ อันนี้ปลูกแบบธรรมชาติพี่น้องคะ ใส่แต่ขี้งัว เนี่ย ถั่วแปบบ้านเฮาเนาะ ที่เขาเอาเอามาซุปนะ สาวอิ๋วก็ได้แนวมาจาก บ้านยาเนาะ เอามาจากนครพนมล่ะพี่น้อง นี่ปลูกไว้ประมาณ ห้าหลุม พูนเบิ่งเครือเขาอุ้ยจะแม่นงามคัก ถ้าเขาเป็นนี่กินกินบ่หวาดบ่ไหวเด้สาวอิ๋วว่า บรรยากาศ ที่สวนหลังบ้านเหมือนเดิม แต่ว่าต้นถั่วแปบบ่มีเพลี้ยเนาะ เออ มันก็น่าแปลกเลย เขาบ่มีเพลี้ยกินกินยอดกินใบเลยได้พี่น้อง ตั้งแต่ ตั้งแต่เขาเกิดมานี่บ่บ่เป็นเลย มีแต่ต้นถั่ว ถั่ว อ่า ถั่วปี ถั่ว ถั่วฝักยาวน่ะ เนี่ย ปลูกแบบธรรมชาติเลย ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ฉีดยาฉีดอหย่างเลยแบบเรียวๆเนาะ บรรยากาศที่สวนหลังบ้านที่สวนผัก ฝนก็ตกน้ำซีหามือน้ำก็ ท่วม อ่า ท่วมบกทั่วอิ๋วแล้วพี่น้อง อิ๋วไม่ได้รดน้ำเลยนะช่วงนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่ง นี่ นี่ก็เป็นต้นหน่อไม้ฝรั่ง เขายังไม่ได้ใหญ่แห้งปานใดพี่น้อง นี่ก็ เขายังแบบ เป็นหน่อมากอะยังเป็นหน่อหน่อยๆอยู่นี่ นี่เบิ่งหน่อเพิ่น อิ๋วยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ นู่น ปลูกใส่กระถาง เห็น อ่า เขาเจ้าปลูกใส่กระถางก็ได้กินอยู่ สาวอิ๋วก็เลยลองปลูกดูเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหน่อนี่ เขายังเล็ก หน่อเขายังยังหน่อยอยู่เนาะ นู่น บรรยากาศที่สวนหลังบ้านของสาวอิ๋วก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง ทำในสิ่งที่รัก ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อถ้าน้องใหม่ฝรั่งกับสาวอิ๋วใหญ่เดี๋ยวสาวอิ๋วจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ